ในขณะที่สถานการณ์โควิดทั่วโลกเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดมา รวมทั้งในตอนนี้ยังได้เกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย โดยเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร แต่ยังไม่พบเชื้อกลายพันธุ์ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกมาประกาศว่า เราอาจจะต้องลำบาก อาจจะต้องเสียสละ เพราะถ้าเราแก้ปัญหานี้ไม่ได้ในช่วงนี้ มันก็คือปัญหา และเขายังยืนยันอีกด้วยว่าสถานการณ์ในตอนนี้เป็นการระบาดแบบที่รู้มา และรัฐบาลปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขครบถ้วนทุกอย่าง และสามารถรับมือได้ทั้งหมด โดยทางรัฐบาลได้เตรียมมาตรการควบคุมการระบาด และเตรียมตัดสินใจว่าจะล็อกดาวน์ในช่วงปีใหม่หรือไม่ ในขณะที่ในต่างประเทศหลายๆประเทศได้เตรียมฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับประชาชนฟรี โดยจะมีการเริ่มฉีดให้ประชาชนในช่วงต้นปีใหม่นี้ และในขณะที่สถานการณ์โควิดในไทยกำลังร้อนระอุ และข่าวในพระราชสำนักก็ร้อนระอุด้วยเช่นเดียวกัน โดยหนังสือพิมพ์ในต่างประเทศหลายๆสำนักพิมพ์ เช่น The Daily Mail dot U K New York Post The Sun The Times ของอังกฤษ ก็ได้มีการตีพิมพ์เรื่องของการปล่อยภาพที่โจ่งแจ้งของเจ้าคุณพระสินีนาฏ โดยอาจารย์ปวินได้สรุปว่า เป็นความขัดแย้งระหว่างค่ายของเจ้าคุณพระสินีนาฏกับค่ายของราชินีสุทิดา โดยเฉพาะการปล่อยรูปภาพโจ่งแจ้ง เกิดขึ้นในช่วงที่เจ้าคุณพระสินีนาฏออกมาจากเรือนจำ ซึ่งเป็นการทำลายคู่แข่งอย่างเด่นชัด โดยอาจารย์ปวินยังได้ให้สัมภาษณ์กับเดอะไทม์อีกด้วยว่า การแข่งขันนี้มันเริ่มรุนแรงขึ้น ตั้งแต่มีการปล่อยภาพที่โจ่งแจ้งของเจ้าคุณพระสินีนาฏส่งมาให้อาจารย์ปวิน และรวมไปถึงการแข่งกันให้เครื่องเพชรประจำตระกูลแก่เจ้าคุณพระสินีนาฏ แล้วแถมยังให้เจ้าคุณพระสินีนาฏออกงานช่วยการ พี อาร์ ให้สถาบัน แล้วแซงว่าไม่มีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น และในวันนี้ข้าพเจ้าได้สรุปข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ข่าวของ the australian dot com มาให้ได้ฟังกันดังนี้ เจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่าคุณก้อย ดูเหมือนว่าเธอได้ถ่ายภาพที่โจ่งแจ้งเหล่านี้ของตัวเธอเอง เพื่อส่งให้พระมหาวชิราลงกรณ์ และก็ดูเหมือนว่าภาพที่รั่วไหลออกมาของคุณก้อยนั้น จะเป็นความพยายามของกลุ่มใครบางคน ที่พยายามที่จะทำลายการกลับมาอีกครั้งของเธอ ในฐานะมเหสีอีกคนหนึ่งของพระมหาวชิราลงกรณ์ โดยเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่กษัตริย์ยอมรับว่ามีคู่ครองภรรยาหลายคน และเรื่องนี้ยังได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ โดยข่าวลือเรื่องนี้มีมาอย่างยาวนานแล้ว การเลื่อนตำแหน่งของเจ้าคุณพระสินีนาฏอดีตพยาบาลได้เกิดขึ้นเพียงสามเดือน หลังพิธีการอภิเษกสมรสของพระมหาวชิราลงกรณ์กับราชินีสุทิดา ซึ่งนี่นับเป็นครั้งแรกที่กษัตริย์ไทยมีการปกครองแบบมีภรรยาหลายคน นับตั้งแต่สิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ภาพลักษณ์ของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ในฐานะประมุขของประเทศไทย โดยพระองค์นั้นมักจะทำตามอำเภอใจ และเป็นคนหุนหันพลันแล่น โดยการปฏิบัติต่อภรรยาทั้งสามคนก่อนหน้านี้ นับตั้งแต่พระองค์ได้สถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นกษัตริย์ที่มีโชคลาภและความร่ำรวยที่สุดในโลก ตั้งแต่เดือนตุลาคม พระองค์ได้เสด็จไปประทับในประเทศไทย และมีการประท้วงครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยอีกด้วย และนี่ก็เป็นประวัติการแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทยที่มีการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ เจ้าคุณพระสินีนาฏกลายเป็นผู้ที่มีบทบาทมากขึ้น เธอได้รับความนิยมในหมู่คนไทยจำนวนมาก และเธอนั้นได้รับการยกย่องในเรื่องของความงาม ความอ่อนเยาว์ และมารยาทอันงดงามของเธอ และเธอก็ได้สวมใส่เครื่องเพชร มรดกเก่าแก่ของราชวงศ์จักรี ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากษัตริย์ได้มอบมรดกตกทอดให้แก่เธอ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นสมบัติมรดกตกทอดของราชวงศ์จักรี ซึ่งเรื่องนี้เองได้สร้างความไม่สบายใจให้แก่ราชินีสุทิดา เธอถูกใช้เป็นเครื่องมือประชาสัมพันธ์เพื่อแสดงภาพลักษณ์ที่ดี และภาพลักษณ์ของครอบครัวที่มีความสุข โดยอาจารย์ประวินได้กล่าวเอาไว้ เรื่องนี้อาจจะมีเราสามคน แต่เราต่างก็รู้บทบาทของตัวเองดี แต่ความขัดแย้งอย่างชัดเจนภายในกำแพงวัง ยังมีอยู่ในใจลึกๆระหว่างผู้หญิงสองคนนี้ โดยมีคอมเมนต์คำถามจากชาวต่างชาติที่น่าสนใจดังนี้ คำถามเดียวของฉันก็คือ กษัตริย์ในประเทศที่ได้ชื่อว่าประชากรยังยากจนอยู่นั้น มีเงินถึง แปดสิบพันล้านเหรียญได้อย่างไร มีเพียงไม่กี่คนที่ทราบว่าราชวงศ์ไทยนั้นเป็นสถาบันกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกไม่มีใครกล้าวิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์ซึ่งมันเป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้คุณได้รับโทษทางอาญาที่ร้ายแรงทางกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง พระองค์ดูหล่อมากเมื่อพระองค์นั้นยืนอยู่บนกองเงิน แปดสิบพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ การมีภรรยาสองคนในประเทศไทยยังถือเป็นการปฏิบัติทางวัฒนธรรมที่เป็นที่ยอมรับสำหรับผู้ที่มีความสามารถทางการเงินในการเลี้ยงดูครอบครัวสองครอบครัวได้ และเป็นที่เข้าใจกันอย่างกว้างขวางและเป็นที่เข้าใจของสังคมโดยมีกฎเกณฑ์ประเพณีบางประการเกี่ยวกับการเคารพภรรยาคนแรก พระองค์ได้เงิน แปดสิบพันล้านเหรียญมาจากไหนในเมื่อพระองค์ท่านไม่เคยทำงานเลยสักวันในชีวิตเหมือนกับพระราชบิดาของพระองค์ ราชาธิปไตยรัฐธรรมนูญหรืออื่นๆที่ดูเหมือนจะเป็นร่องรอยภาระที่หนักหน่วงไม่มีที่ใดในสังคมสมัยใหม่ต้องการมันอีกแล้วมีเพียงผู้ที่อ่อนแอทางสติปัญญาเท่านั้นที่ยังยึดติดอยู่กับมัน ในทางกลับกันดูเหมือนว่ากษัตริย์ได้ทำการลดทอนความเคารพที่คนไทยทุกคนมีต่อสถาบันกษัตริย์ซึ่งพระราชบิดาของพระองค์ได้เคยสร้างเอาไว้ ไม่ว่าสถานการณ์รูปหลุดของเจ้าคุณพระสินีนาฏที่ได้ถูกปล่อยออกมาและได้ถูกส่งให้อาจารย์ปวินนั้น จะเป็นฝีมือของใครก็ตามแต่ข่าวเรื่องนี้ได้ถูกตีแผ่ออกไปแล้วทั่วโลก กลายเป็นข่าวอื้อฉาวที่โด่งดัง และกลายเป็นเรื่องกอสซิปของราชสำนักไทย ไม่ว่าจะเป็นฝีมือของใครหรือทฤษฎีไหนแต่เรื่องนี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นผู้สูงศักดิ์แล้วนั้นย่อมมีความขัดแย้งอิจฉาริษยาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้นได้เสมอ เหมือนปุถุชนธรรมดาทั่วไป และในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ในหลวงกับเจ้าคุณพระสินีนาฏก็จะมีการเสด็จออกงานคู่ด้วยกันอย่างเป็นทางการ โดยในเฟซบุ๊กของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้มีการโพสต์ถึงการเตรียมรับเสด็จของเทศบาลนครเชียงใหม่ โดยให้สังเกตถึงความแตกต่างในการเตรียมรับเสด็จระหว่างในหลวงกับราชินีและการเตรียมรับเสด็จในหลวงกับเจ้าคุณพระสินีนาฏ โดยเมื่อวันที่ในหลวงเสด็จกับราชินีนั้น จะประดับธงสองอย่างพร้อมธงชาติ แต่ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ จะประดับแค่ธงพระมหาวชิราลงกรณ์กับธงชาติเพียงเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้สร้างความฮือฮาและความสนใจให้กับประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย และล่าสุดในวันนี้ในเฟซบุ๊กของแอนดรูก็ได้มีการพูดถึงพระมหาวชิราลงกรณ์เอาไว้ดังนี้อีกด้วย เป็นไปตามที่คาดการไว้ พระมหาวชิราลงกรณ์ได้ยกเลิกเที่ยวบินกลับมิวนิกผ่านเมืองซูริกในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม และพระองค์นั้นจะยังคงอยู่ในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และไม่ทราบว่าจะกลับไปเยอรมนีอีกเมื่อใด เมื่อนักการทูตชาวเยอรมันบางคนยังสงสัยว่าพระองค์นั้นคงจะไม่กลับ